เฮ้ยทิศ ที่มึงทำงั้นเขาไม่ได้ว่ามึงหล่อนะเว้ย เขาเรียกว่าลาบไอ้เหี้ย เข้าใจไหมลาบไอ้สัส
Let's go.
หน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
ไม่ได้อยากให้รู้แต่อยากให้ทราบหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
กินลอยไปไกลจนมีหมามาคาบหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
ไม่ต้องมาคุยมึงไร้มารยาทหน้ามึงแม่งอย่างลาบ making shit ซองไม่มีคุณภาพหน้าไม่ให้แต่ก็หลงตัวเองเดี๋ยวกูซัดหน้าให้อย่างกับเป็นเลียวเค็งถ้าเกิดไม่เข้าใจให้มาฟังในเพลง
Whoa.
My Boy พัสบิดแต่กูบรรเลงแต่ก่อนมึงก็ดีแต่ตอนนี้มึงเชนหุบปากไปสัตว์พวกกูรันแต่เกมเมียมึงก็สวยดีแต่มันเรียกกูเตงเตงหน้าแตกไปสัตว์ไม่มีใครมาเคมทำเป็นหล่อไอสัตว์ไปเล่น
Hey. Yo. Hey. Yo. Whoa.
TikTok เมียมึงติดใจ the big cock แฟนคลับมีแต่สกอยไม่ต้องโชว์หรอกถ้าเกิดพอมาฟังอย่าเพิ่งช็อกว้าว ถ้าเกิดพอมาฟังอย่าเพิ่งช็อกเพราะกูอันตรายก็ the bad cop ว้าว ก่อนจะทำอะไรให้มึงคิดสักนิดเอาลูกไปใส่ฟ้าอย่างลาบเลยทิศอยากยัดมึงเข้าในกรงอยู่งูพิษแดบบิชกดล้านแต่งตัวมิดชิดนิสัยมันก็เหี้ยเหมือนปาวิทพวกกูไม่เสพยาแดกโคเป็นลิตลิตที่กูเตือนให้มึงฟังเดี๋ยวเสียชีวิตแล้วก็เลโดเช็ค
Whoa. Hey. Yo. Hey. Yo. Whoa.
หน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
ไม่ได้อยากให้รู้แต่อยากให้ทราบหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
กินลอยไปไกลจนมีหมามาคาบหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
ไม่ต้องมาคุยมึงไร้มารยาทหน้ามึงแม่งอย่างลาบ making shit ซองไม่มีคุณภาพเรียกตัวเองวัยรุ่นเมกาหน้าอย่างมึงควรเอาไปไถนาพูดมาแล้วกูแม่งก็หากูหาธรรมชาติไม่ได้เสพกัญชากูลอยมานี่เพราะพลังมันพามาไปเด้าที่เล่นแห่กูเห็นคาตากูเอาได้หมดไม่ว่าจะกี่บาบ้าหรอไอ้ชายมึงเมายาพาราหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
Whoa. Hey. Yo. Hey. Yo. Whoa. ลาบ
ไม่ได้อยากให้รู้แต่อยากให้ทราบหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
กินลอยไปไกลจนมีหมามาคาบหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
ไม่ต้องมาคุยมึงไร้มารยาทหน้ามึงแม่งอย่างลาบ making shit ซองไม่มีคุณภาพคนแบบนี้ดูได้ที่สังเขปวัยรุ่นกินท่อมกูว่ามึงเสพคนด่าไปทั่วกูเห็นหลายเพจเด้าพื้นที่เลยแห่แบบ
Whoa. Hey.
limited
Yo.
อายุ13เรียกตัวเองโคตรเผ็ดอยากจับขึ้นเขียงสับเป็นเศษเศษ
Hey. Yo.
กูกับมึงควรแบ่งเป็นเขตเขตเป็นได้แค่ลาบอย่ามาใกล้สเต็กอย่ามาเทียบกับกูเราคนละเลเวลมึงแม่งอย่างต่ำแต่กูหอไอเฟลไม่ใช่
Whoa.
diamond ไม่มีกุชเชเบลถ้าเกิดมึงเจ็บชวนเพิ่มมาฟังเร็วทำทุกอย่างเพื่อที่จะดังหน้าอย่างลาบเรียกตัวเองบางๆ fuck the fake เก็บไว้แต่ real one อยากรู้จากกูมึงก็ลองมาฟังหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
ไม่ได้อยากให้รู้แต่อยากให้ทราบหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
กินลอยไปไกลจนมีหมามาคาบหน้ามึงแม่งอย่างลาบ
ลาบ
ไม่ต้องมาคุยมึงไร้มารยาทหน้ามึงแม่งอย่างลาบ making shit ซองไม่มีคุณภาพ